ตัวใหม่นะครับ ซึ่งทางเรา ออกแบบแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะครับ โดยจะมีการเพิ่มเติมเข้ามา จากตัว Crab T ก็คือ ใช้รีเลย์นะครับใช้รีเลย์ drive ในการขับ มอเตอร์ที่จะใช้หมุนนะครับ เพราะว่า ไอตัวลายที่ใช้คว่ำหงายบุ้งกีเนี่ยเรายังใช้อยู่นะครับ เรายังใช้ในการกระดกมือคีบให้มันกระดกไปกระดกมาได้ เพราะฉะนั้นในตัวหุบอ้าตัวนี้ก็ต้องใช้ ลายที่5นะครับ หรือลายแยก ใช้ลายแยกมาเป็นตัว หุบอ้าเข้า แล้วก็ มีระบบที่เพิ่มเข้ามาในลายแยกตัวนี้ก็คือ ระบบตั้งค่าแรงดันในการทำงานนะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็น เอกสิทธิ์ของเรานะครับ เราพัฒนาและออกแบบขึ้นมาเองนะครับ ตัววาล์วตั้งค่าแรงดันในการทำงานตัวนี้ ซึ่งในคลิปนี้จะยังไม่เห็นนะครับ ต้องรอคลิปต่อไปนะครับ จนกว่าผมจะติดตั้งทดสอบกับตัวรถเสร็จนะครับ ถึงจะ เปิดเผย ตัววาล์วตัวนี้ออกมานะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ระบบรีเลย์ drive มอเตอร์นะครับ ระบบรีเลย์ drive มอเตอร์ก็คือระบบที่ใช้งานอยู่ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ คือตัวมอเตอร์เนี่ยมันใช้พลังงานสูงนะครับ มัน 1,500 วัตต์ เพราะฉะนั้นตัวหน้าสัมผัสสวิตช์หรือ contact ของมันนะที่จะส่งพลังงานเข้าไปหาตัวมอเตอร์เนี่ย มันจะทำให้มันเกิดความร้อนสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สวิตช์ขนาดใหญ่ พอใช้สวิตช์ขนาดใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย การที่จะเอาสวิตช์ขนาดใหญ่เข้าไปไว้ในตัวรถเนี่ยมันก็ยากนะครับ เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้สายส่งสัญญาณนะครับ คือสายเส้นเล็กๆเนี่ย จะใช้ส่งสัญญาณจากสวิตช์นะครับ ซึ่งในคลิปตัวเนี้ยผมใช้จอยสติ๊กนะครับ เป็นสวิตช์จอยสติ๊ก โยกจะทำงานนะครับ เราปล่อยปุ๊บสวิตช์มันจะดีดกลับมาปิดคืนเหมือนเดิม โดยจะใช้สายส่งสัญญาณส่งไปที่ตัวรีเลย์ที่อยู่ในกล่องสีฟ้านั่นนะครับ กล่องสีเขียวนั่นนะจะเป็นกล่องรีเลย์ใช้สายสัญญาณส่งไปที่รีเลย์เพื่อให้รีเลย์เปิดปิด ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่าความเร็วมอเตอร์ตัวนี้มันจะไม่มีนะครับ การตั้งค่าความเร็วมอเตอร์เนี่ย จะต้องใช้วิธีเซตจากแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ คือใช้วิธีเพิ่มแอมป์เพิ่มโวลต์ไปที่ตัวแบตเตอรี่เลย แล้วก็เดินสาย main นะครับ สาย main สายเส้นใหญ่สายที่ส่ง พลังงานได้เยอะเนี่ย อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ว่าผมจะส่งสาย main ไปที่ ตัวกล่อง control box รีเลย์เลยนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไป ในระบบตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี1นะครับ1ก็คือวาล์วควบคุมแรงดันนะครับ แล้วก็ระบบรีเลย์ไดมอเตอร์แล้วก็จะมีหน้าจอบอก แอมป์นะครับบอกระดับแบตเตอรี่ให้นะครับในเซตนี้ในชุดนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์ 0940169897 นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Crab 4เนี่ยช่อง ที่จะใส่กับปลาย arm เนี่ยมันจะเป็นสเปคของ40นะครับก็คือความกว้างของช่องนั่น 17.5 เซน นะครับความกว้างของช่องที่ใส่ปลาย arm ก็โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจ ก็ทักทายพูดคุยเข้ามากันได้นะครับสวัสดีครับ